ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครั้งแรก ชุยหังรู้สึกว่าในสมองของเขามีเลือดคลั่งเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าจะไปยืนอยู่ตรงหน้าหลูจื้อได้อย่างไร สิ่งที่เขารู้สึกประหม่าที่สุดคือตอนที่เขากำลังเดินไปตรงหน้าหลูจื้อผ้าขนหนูนั้นหล่นไปแล้ว เขารู้สึกหนาวกายท่อนบนแต่รู้เพียงว่าเขาจะมีความสุขร่วมกัน เขากำลังจะก้มลงเก็บผ้าขนหนูขึ้นมาแต่หลูจื้อกลับเอื้อมมือมาห้ามเขาจากนั้นก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วเหวี่ยงชุยหังลงบนเตียงทันที เขากดแขนทั้งสองของชุยหังแล้วมองที่เขาแล้วพูดขึ้นเรื่องที่ฉันให้นายศึกษามาช่วงนี้นายได้ศึกษามาหรือยัง ชุยหังส่ายหัวไปมาอย่างประหม่าแล้วตอบไปยังในหอพักมีอยู่หกคนฉันไม่สะดวก ไม่เป็นไรฉันศึกษามาแล้วใช้เวลาในการอ่านหนังสือแล้วก็ศึกษามานิดหน่อยนายไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยงั้นแค่ให้ความร่วมมือกับฉันก็พอหลูจื้อพูดพร้อมกับยิ้มเยาะ ชุยหังไม่ได้ตอบสนองอะไรสมองของเขานั้นตายไปแล้ว ทำไมไม่มีความสุขเหรอหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบไม่ใช่ ไม่รอให้เขาพูดจบมือของหลูจื้อก็เปลี่ยนมาวางบนหน้าอกของเขา จากนั้นหลูจื้อก็ก้มหัวลงมาในตอนนั้นการรับรู้ครั้งสุดท้ายชุยหังได้ถูกทำลายไปแล้ว เมื่อหลูจื้อดำเนินกิจกรรมต่อชุยหังนั้นเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง หลูจื้อทำได้เพียงดึงให้ชุยหังขยับทีละน้อยจากนั้นตัวเองก็ดำเนินกิจกรรมต่อไป ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของชุยหังและน่าจะเป็นครั้งแรกของหลูจื้อเหมือนกัน ตอนที่หลูจื้อโยนผ้าขนหนูทิ้งไปชุยหังแทบจะปิดตาด้วยความประหม่า มองมาที่ฉันหลูจื้อพูดด้วยน้ำเสียงต่ำชุยหังทำได้เพียงลืมตาแล้วมองไปที่หลูจื้อ ต้องการฉันไหมหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร ต้องการหรือเปล่าพูดออกมาหลูจื้อดูร้ายกาจเล็กน้อย ชุยหังทำได้เพียงฝืนใจแล้วเอ่ยตอบต้องการ จากนั้นก็ตอบรับพายุฝนโหมกระหน่ำของหลูจื้อ ชุยหังรู้ว่าทหารมีกำลังกายแข็งแกร่งแต่ไม่คิดว่ากำลังกายของหลูจื้อจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เขาพยายามควบคุมตัวเองบอกกับตัวเองว่าห้องที่นี่เก็บเสียงไม่ค่อยดี แต่เมื่อถูกหลูจื้อจับพลิกตัวเขากอดไม่ได้ เห็นได้ว่าเป็นครั้งแรกของหลูจื้อถึงแม้ว่าเขาจะศึกษามาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณ ชุยหังเจ็บตั้งแต่ตอนเริ่มจนสุดท้ายตอนหลังๆรู้สึกเพียงความชาไปแล้ว เขาอยากขอความเห็นใจแต่ในใจยังคงดื้อรั้นเล็กน้อย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเขาเขาจะไม่ยอมแพ้ สุดท้ายตอนที่หลูจื้อนอนหอบอยู่บนตัวของชุยหัง ชุยหังรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก หลูจื้อกอดชุยหังแล้วพูดว่า ความบริสุทธิ์ของฉันให้นายทำลายไปแล้ว นายดูสิครั้งหน้าถ้านายกล้าไม่รับผิดชอบ คอยดูว่าฉันจะทำให้นายลุกจากเตียงไม่ได้เลยสามวัน ชุยหังคิดต้องรับผิดชอบเหรอ ควรเป็นนายต้องรับผิดชอบไม่ใช่เหรอ เนื่องจากอาการเหนื่อยล้าและอาการชาจากการปวดแสบปวดร้อนบางส่วน เขาจึงไม่ได้พูดอะไรออกมา ไปกันเถอะ ฉันจะอุ้มนายไปอาบน้ำ หลูจื้อพูดขึ้น คาดไม่ถึงว่าเขายังมีแรงอยู่ตอนนี้ชุยหังไม่มีแรงเหลืออยู่แล้ว หลูจื้อลงจากเตียงก่อนจากนั้นก็อุ้มชุยหังขึ้นมา แต่อุ้มชุยหังขึ้นมาเพียงครู่เดียว สีหน้าของชุยหังก็เปลี่ยนไป เขาเห็นผ้าปูที่นอนที่อยู่ข้างล่างตัวของชุยหังเปื้อนเลือดสีแดงสอดอ แต่ชุยหังยังคงไม่รู้ ทำไมนายเลือดออกเยอะแบบนี้ล่ะ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลูกหลาน เมื่อชุยหังได้ยินเขาก็ตะลึง เลือดออก ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะ เลือดออกได้ยังไง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาหันกลับไปมองก็เห็นคราบเลือดเหล่านั้น ยังกล้าจะถามอีกนายเป็นคนทำนั่นแหละ ชุยหังเอ่ยตอบอ หลูจื้อเอ่ยถาม ถ้างั้นวันหลังฉันต้องรับผิดชอบนายใช่ไหม ชุยหังเอ่ยตอบ ไม่งั้นนายคิดว่าไงล่ะ เจ็บไหม หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังตอบด้วยความน้อยใจ ที่นายถามมานายอายุเท่าไหร่นายไม่รู้เองเหรอ เหอะเหอะนายพอใจไหม หลูจื้อถามไปราวกับคนโง่ ชุยหังมองไปที่เขากำลังพูดอะไรบางอย่างแต่มีอาการเจ็บแปลบเหมือนมีเข็มปักอยู่ด้านหลัง ฟู่โห เขาส่งเสียงร้องเบาๆ เป็นอะไร หลูจื้อรีบเอ่ยถาม ชุยหังรู้สึกอายเล็กน้อยและพูดว่าข้างหลังเหมือนว่าจะแตก ไม่ใช่หรอกมั้ง หลูจื้อไม่อยากจะเชื่อ มันไม่ได้เขียนไว้ในหนังสือนี่ นายโง่จริงๆหรือว่าแกล้งโง่ อะไรก็ดูแต่ในหนังสือ จะเขียนให้นายอ่านหมดได้ยังไงแล้ว คนเขียนหนังสือคนนั้นคงคิดไม่ถึงว่านายจะดุขนาดนี้ ชุยหังหมดคำจะพูดแล้ว หลูจื้อยิ้มแล้วพูดขึ้น โอเคครั้งหน้าให้นายชินก็พอแล้วก็ฉันไม่มีประสบการณ์นี่ ที่แท้นายก็แค่อยากมีประสบการณ์ ชุยหังพึมพำ ใช่ไม่ใช่เพราะมีนายเหรอฉันก็ค่อยๆมีประสบการณ์แล้ว หลูจื้อเอ่ยบอกอชุยหังเอ่ยขึ้น สงสัยว่าตอนกลับจะเดินไม่สะดวก ไม่เป็นไรคนอื่นมองไม่ออกหรอก อาจจะคิดว่านายเป็นฤทธิ์สีดวงที่ก้นก็ได้ หลูจื้อเอ่ยตอบอเอาล่ะ รีบไปอาบน้ำเถอะแล้วผ้าปูเตียงจะทำยังไงล่ะ ชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยตอบ ไม่เป็นไรแค่บอกว่านายเลือดกำเดาไหล ชุยหังเส้นดำขึ้นหน้าเลือดกำเดาไหลโชคดีที่เขาคิดออกขณะที่ทำความสะอาดในห้องน้ำชุยหังไม่ยอมให้หลูจื้อสัมผัสตรงนั้นอีก ไม่รู้ว่าต้องล้างนานแค่ไหนเพราะมันไหลออกมามากมาย นี่ลูกหลานของฉันนะแบบนี้ก็ถูกนายล้างทิ้งไปหมดสิหลูจื้อพูดขึ้น ชุยหังมองไปที่เขาอยากจะกัดเขาจริงๆนายยังกล้าพูดอีกไม่ล้างทิ้งแล้วจะเก็บไว้ทำอะไรแล้วฉันก็มีลูกไม่ได้อีกอุปกรณ์ไม่ถูกต้องชุยหังเอ่ยตออบอหลูจื้อเอ่ยบอกไม่แน่นะถ้าหากว่านายก็มีพรสวรรค์ เรื่องนี้นายไม่ต้องคิดเลยนายทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่มีวันจะเกิดขึ้นแบบนั้นแน่ชุยหังเอ่ยบออก หามรุ่งหามค่ำเหมือนว่าจะไม่พอแล้วเอาล่ะนายอาบน้ำก่อนแล้วพักผ่อนสักหน่อยแล้วค่อยต่ออีกรอบสองหลูจื้อเอ่ยตออบอ ชุยหังเอ่ยตอบนายเพิ่งจะกลิ้งไปมาตั้งนานไม่เหนื่อยอีก วันนี้ตอนบ่ายนายไม่ยุ่งเหรอ ยุ่งนะแต่ว่าตอนนี้บีบออกมาได้หลูจื้อเอ่ยตออบอ ชุยหังพูดไม่ออกเขารีบล้างเสร็จก็รีบเดินออกไป ตอนเดินรู้สึกเจ็บขึ้นมาเล็กน้อย จากนั้นไม่นานหลูจื้อก็เดินตามออกมาจากนั้นก็นอนลงข้างๆชุยหังแต่มือกลับไม่เชื่อฟังไต่ไปทั่ว ยังเจ็บอยู่ไหมหลูจื้อเอ่ยถาม นายลองสิยังจะมาถามฉันอีกชุยหังเอ่ยตออบอ ถ้างั้นนายอย่าคิดเลยนายอยู่ได้แค่ข้างล่างแหละหลูจื้อเอ่ยบออก ชุยหังเอ่ยตอบฉันก็ไม่คิดจะอยู่ข้างบนเหนื่อยจริงๆใช่ไหมฉันมีวิธีให้นายอยู่ข้างบน ชุยหังเข้าใจว่าเขาพูดถึงอะไรจึงรีบพูดไม่ต้องเลยฉันยังปวดเมื่อยขาอยู่ไม่อยากนั่งแล้ว ถ้างั้นไม่มีวิธีแล้วให้โอกาสนายอยู่ข้างบนแล้วนายก็ไม่รักษาโอกาสนายชอบนอนคว่ำหรือนอนราบหลูเอ่ยถาม ชุยหังคิดไปคิดมาแล้วเอ่ยตอบฉันอยากตาย ได้นายพูดเองนะอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันหลูจื้อเอ่ยบอกแล้วดึงผ้าขนหนูที่คลุมบนตัวชุยหังออกไปอีกครั้ง ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกหลังจากผ่านความลุ่มหลงมา ครั้งนี้ชุยหังเป็นเหน็บชาแล้วจริงๆแรงกายสู้หลูจื้อไม่ได้เลย เดิมทีเขาคิดว่าเป็นรับจะไม่ได้ออกกำลังอะไรแต่ว่าเห็นท่าว่าจะเป็นหนังคนละม้วนแล้วแค่เพียงรักษาให้อยู่ในท่าเดียวไม่ขยับไม่พอยังต้องให้ความร่วมมืออีกด้วยแค่นี้ก็เหนื่อยจะตายแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นครั้งที่สองยังกินเวลานานมากกว่าครั้งแรกเสียด้วยซ้ำ เจ็บไหมหลูจื้อเจียดเวลามาถามไถ่ ชุยหังส่ายหัวก้นที่ยังเจ็บชาไปหมดแล้วหลูจื้อจูบชุยหังอย่างแผ่วเบา หลังจากนั้นก็ทำภารกิจใหญ่ของเขาต่อไป เห็นท่าทางของเขาแล้วราวกับว่าต้องการจะทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งลูกหลานของตัวเองที่กำลังหยั่งรากแตกหน่อได้ในอาณาเขตที่เป็นไปไม่ได้ของชุยหัง แต่ว่าเหงื่อเขาเองก็ค่อยๆไหลลงมาอย่างช้าๆชุยหังยังเชื่อว่าเขาจะไม่เหนื่อยได้ ครั้งนี้ดำเนินไปยาวนานกว่าครั้งก่อนชุยหังโดนจับบิดไปบิดมาเหมือนปุยฝ้ายอย่างไรอย่างนั้นได้แค่นอนคว่ำอยู่ตรงนั้นไม่อยากขยับตัวอีกแล้ว เขาอยากจะทำยังไงก็ทำอย่างนั้นไปเถอะถึงยังไงตัวเองก็ไม่ขัดขืน เขารู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่ของตัวเองแล้วไม่มีแรงกำลังใดๆทั้งสิ้น เมื่อหลูจื้อนอนทาบร่างของเขาอีกครั้งจากนั้นชุยหังก็รับความรู้สึกกระตุกเกร็งตรงนั้นได้เขาก็รู้ตัวแล้วว่าในที่สุดเจ้าหมอนี่ก็เสร็จได้สักที เขารู้สึกปลงปลงอยู่ในใจเป็นนายทหารกันแล้วปกติเวลาฝึกซ้อมแอบขี้เกียจสักหน่อยไม่ได้เหรอแม้กระทั่งเรื่องแบบนี้ยังจริงจังออมแรงให้ตัวเองได้ดีขนาดนี้เชียว บอกว่าทหารดื่มจนเมาแล้วพละกำลังจะลดลงอย่างช้าๆได้ไม่ใช่เหรอทำไมเหมือนว่าหลูจื้อจะสวนทางกับทฤษฎีนี้เลย พอใจไหมหลูจื้อนอนคว่ำอยู่บนร่างของชุยหังเอ่ยถามไปตรงๆเขาเอาน้ำหนักทั้งหมดกดทับชุยหังอยู่ตรงนี้ทั้งร่างปกปิดชุยหังโดยสมบูรณ์ ชุยหังเค้นสองคำออกมาอย่างแผ่วเบาพอใจ อยากได้อีกครั้งไหมหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังรีบเอ่ยขึ้นทันทีนายอยากจะทำให้ฉันตายนักใช่ไหมนี่ถือว่านายจะแก้แค้นกันใช่ไหมหลูจื้อเอ่ยต่อนายเคยเห็นการแก้แค้นที่ใช้แรงขนาดนี้หรือเปล่า เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นด้วยชุยหังเอ่ยต่ออบ หลูจื้อเอ่ยต่อในเมื่อนายพูดมาขนาดนี้แล้วฉันก็ยอมรับเต็มๆแล้วกันถึงยังไงชีวิตต่อจากนี้ยังอีกยาวไกลฉันจะค่อยๆเอาคืนนายเอง ชุยหังไม่มีเรี่ยวแรงจะพูดจาอะไรต่อแล้วพูดแค่เพียงว่าไม่ไหวแล้วฉันง่วงจะตายอยู่แล้วให้ฉันนอนเถอะนะ โอเคนายนอนเถอะฉันยังต้องกลับไปทำธุระนิดหน่อยหลูจื้อบอกไป ชุยหังตะลึงค้างก่อนจะเอ่ยถามทำไมยังต้องกลับไปล่ะ ช่วงนี้ธุระค่อนข้างเยอะดังนั้นถึงได้ให้นายมาที่นี่ ไม่อย่างนั้นเวลาเมื่อกี้ต้องไปใช้ระหว่างทางแล้วอะไรก็ทำไม่ได้แบบนั้นนายพอใจไหมหลูจื้อสวมเสื้อผ้าไปด้วยพลางเอ่ยถามไปด้วย ชุยหังหมดคำจะพูดคำถามแบบนี้ตัวเองปฏิเสธที่จะตอบอ เวลานี้จู่ๆวีแชทของชุยหังก็ดังขึ้นมาแล้วก็ดังอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ชุยหังหยิบมือถือขึ้นมาจากข้างเตียงแล้วยกขึ้นมาดูเขายังคิดว่าเป็นคนในห้องพักถามว่าเขาไปไหนแล้ว ผลปรากฏว่าเป็นหลิวเฮ่อที่กำลังแอดตัวเองมาเรื่อยๆแล้วข้อความขอแอดยังเขียนว่าพวกเราย้อนอดีตกลับไปไม่ได้แล้วเหรอ นายแอดฉันทีฉันมีเรื่องจะพูดกับนาย เอางี้ไหมฉันจะช่วยนายออกค่าเรียนนะ ชุยหังเห็นข้อความขอแอดแต่ละข้อความแล้วรู้สึกหงุดหงิดแล้วจริงๆหลูจื้อเห็นสีหน้าของชุยหังจึงเอ่ยถามขึ้นเป็นไรไป ไม่อะไรหรอกคนที่ไม่อยากเจอหน้าคนหนึ่ง ชุยหังชักจะตื่นตระหนกอย่างบอกไม่ถูก หลูจื้อเข้าไปใกล้ หลังจากนั้นก็หยิบมือถือของชุยหังมาดู ชุยหังยิ่งตื่นตระหนกเข้าไปใหญ่ ไม่รู้ว่าหลูจื้อจะคิดมากหรือเปล่า คนคนนี้คือแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้วที่นายพูดถึงเมื่อก่อนคนนั้นเหรอ หลูจื้อเอ่ยถาม น้ำเสียงสงบนิ่งมาก ชุยหังฟังอารมณ์ความรู้สึกไม่ออก ดังนั้นจึงทำได้เพียงพยักหน้า ติดต่อเขาฉันจะพูดกับเขา ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรับผิดชอบนาย ชุยหังยิ่งมึนงงมากขึ้นเดิมทีก็เหนื่อยจนไม่ไหว ตอนนี้มาได้ยินคำพูดของหลูจื้ออีก รู้สึกหน้ามืดหัวหมุนแล้วจริงๆ นายจะพูดอะไรกับเขาฉันไม่มีอะไรต้องพูดกับคนแบบนี้ ชุยหังเอ่ยขึ้น หลูจื้อเอ่ยต่อ ตกลงว่าเพราะอะไร ชุยหังครุ่นคิดก่อนจะเอ่ยว่า นอกใจง่ายๆมาก ใครนอกใจ หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังบอกไป นายว่าไงล่ะ นายคิดว่าเป็นฉันเหรอ งั้นก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่นายนายมีอะไรไม่กล้าเผชิญหน้าพวกเราก็ไม่ได้ขี้ขลาดสักหน่อย หลูจื้อกล่าว ชุยหังเอ่ยต่อ ไม่ใช่ขี้ขลาดไม่ขี้ขลาด ฉันไม่อยากมีอะไรข้องเกี่ยวกับเขาอีก นายบอกไม่ข้องเกี่ยวแล้วจะตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดได้งั้นเหรอ มีบางคำพูดควรจะพูดให้ชัดเจนก็พูดให้ชัดเจน หลูจื้อพูดขึ้น ฉันกับเขาพูดกันไม่ชัดเจน ฉันออกมาเรียนหนังสือเขาอยู่บ้านมีความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วยังหลอกฉันว่าเป็นลูกของเพื่อนร่วมงานอีก ต่อมาก็อับจนหนทางยอมรับว่าเป็นเขาเองที่หาคนใหม่ แล้วยังปัดความรับผิดชอบมาที่ฉัน บอกว่าเพราะฉันไม่ให้แตะเนื้อต้องตัว กำลังสะอิดสะเอียนฉันอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เลิกกับคนนั้นแล้วก็มาหาฉันอีกฉันเป็นสถานีรับขยะกลับคืนหรือไง หลูจื้อเห็นท่าทางของเขาแล้วก็ยิ้มขึ้นมา ชุยหางเอ่ยถาม นายยิ้มอะไร ไม่ได้ยิ้มอะไรท่าทางโกรธของนายดูน่าสนุกดี หลูจื้อเอ่ย ชุยหังเอ่ยบอก เดิมทีก็ไม่อยากจะโกรธหรอกคนแบบนี้ไม่คุ้มค่าหรอก แต่หลูจื้อกลับพูดว่า ไม่เป็นไรถึงยังไงก็มีฉันอยู่ทั้งคนฉันพูดกับเขาไม่กี่ประโยค หลังจากนั้นก็บล็อกให้เขาขอแอดนายยังไงก็แอดไม่ได้ มันก็จบเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ พูดจบเขาก็ติดต่อกับหลิวเฮ่อทันที ทางนั้นส่งวิดีโอมาเร็วมากแต่ถูกหลูจื้อตัดสาย หลูจื้อส่งเสียงพูดกลับมา ต่อไปนายไม่ต้องติดต่อชุยหังแล้ว ตอนนี้เขาเป็นคนของฉันแล้วไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับนายทั้งสิ้นแล้ว หลิวเฮ่อทางนั้นพอจะฟังเสียงนี้ออกได้ชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเสียงของชุยหัง หลังจากนั้นก็ส่งข้อความไปหาว่านายคือใคร ฉันเป็นสามีของเขาต่อไปไม่ต้องมาก่อกวนเมียฉันอีก หลูจื้อบอกไป ทางนั้นกลับไม่ได้ส่งเสียงพูดกลับมา ยังคงพิมพ์ตัวหนังสือมาอยู่ ฉันไม่เชื่อนายมีหลักฐานอะไร กับคนอย่างนายแบบนี้ ไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรถึงยังไง พวกเราก็ทำในสิ่งที่ควรทำไปหมดแล้ว สิ่งที่ไม่ควรทำก็ทำไปหมดแล้วต่อไปนายไสหัวไปไกลๆฉันหน่อย ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่เกรงใจนายแล้ว หลูจื้อพูดจบประโยคนี้เขาก็บล็อกหลิวเฮ่อทันที เขาโยนมือถือลงข้างเตียงอีกครั้ง แล้วใส่เสื้อผ้าต่อ ใบหน้าชุยหางชาไปแล้วไม่รู้ว่าควรจะเผชิญหน้าหลูจื้ออย่างไรดี เป็นไรไปฉันช่วยนายแก้ปัญหาแล้วไม่ใช่เหรอ ยังจะหัวร้อนอยู่ หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบ ไม่ใช่คือว่าเดิมทีไม่อยากให้นายรู้กลัวจะกระทบจิตใจนายเขาขอแอดฉันหลายครั้งแล้ว ไม่เป็นไรวันหลังถ้าเขาเปลี่ยนเบอร์มาขอแอดนายอีก นายบอกฉันก็โอเคแล้ว หลูจื้อเอ่ยบอกอ ชุยหังพยักหน้ารับพลางพูดว่า อืมรู้แล้ว หลูจื้อใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ก้มตัวลงโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ใบหน้าของชุยหังพลางเอ่ยถาม เมื่อก่อนนายไม่เคยให้เขาแตะเนื้อต้องตัวเลย แล้วทำไมวันนี้ถึงให้ฉันสัมผัสได้ล่ะ ใบหน้าชุยหังแดงขึ้นในทันใดคำถามแบบนี้จะให้เขาตอบยังไง หลูจื้อเอ่ยขึ้น ฉันนี่ถือว่าเป็นพวกใช้กำลังบังคับหรือเปล่า ชุยหังบอกไป ถือว่าเป็นแล้วจะยังไงได้ ไม่ถือว่าเป็นแล้วจะยังไงได้อีก ที่พูดมาก็ใช่ลิขิตไว้แล้วว่านายเป็นของฉันถึงยังไงฉันรับผิดชอบนายก็โอเคแล้ว หลูจื้อเอ่ย ได้ยินคำพูดของหลูจื้อในใจชุยหังก็สงบลงบ้างแล้วคำพูดที่ซ่งไข่พูดกับตัวเองก่อนหน้านี้ ชุยหังเองก็ไม่เคยได้ถามหลูจื้อ เพียงแค่คำพูดเมื่อครู่นี้ของหลูจื้อก็ทำให้ชุยหังละทิ้งหลักการมากมายไปแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สามครั้ง ชุยหังคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นแบบนี้ไปตลอด ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นแสงสว่างก็ไม่ทำให้ใครเสียเวลา แต่ความเป็นจริงมักจะชอบหยอกล้อกับชุยหังเสมอ ชุยหังไม่ได้ใช้อุบายอะไรย้ายหลูจื้อกลับมาใหม่ไม่พอแล้วยังอวยพรให้พวกเขาอย่างเต็มที่ เรื่องก่อนหน้านี้ที่เขาเอ่ยเตือนชุยหังกลับค่อยๆเข้าใกล้อย่างช้าๆ ชุยหังนอนหลับสลบสลายอยู่ในเกสต์เฮาส์เมื่อตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนคนหนึ่งอยู่บนร่างของตัวเอง เขาลืมตาขึ้นมาเขาก็พอจะแน่ใจแล้วจริงๆว่าต้องมีคนคนหนึ่งซึ่งกำลังทำเรื่องอย่างว่านั้นอยู่ด้วยนายตื่นแล้วเหรอ เสียงของหลูจื้อดังขึ้นมา ใบหน้าชุยหังมืดครึ้มทันทีเจ้าหมอนี่แรงดีขนาดนี้เชียวเหรอ นี่เป็นรอบที่สามของวันนี้แล้วสินะ ตอนนี้กี่โมงแล้วมองดูข้างนอกสีของท้องฟ้าค่อยๆมืดลงอย่างช้าๆแล้ว นายเข้ามาได้ยังไง ชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยบอก ตอนฉันไปฉันหยิบคีย์การ์ดไปด้วยยังไงซะนายก็คงจะเดินไปไหนไม่ได้ แล้วแบบนี้ก็สะดวกฉันเข้ามาด้วย พูดจบเขาก็ยันกายขึ้นอย่างช้าๆแล้วมองดูชุยหัง พลิกกลับมา หลูจื้อเอ่ยบอกอ ชุยหังพูดขึ้น ไม่ได้แล้ว ไม่มีแรงจริงๆ งั้นฉันจะพลิกให้นาย หลูจื้อเอ่ยบอกอ พูดจบเขาก็โอบกอดชุยหังขึ้นมาจากนั้นก็พลิกร่างให้เขามาเผชิญหน้ากับตัวเอง แล้วยกขาเขาขึ้นมา จากนั้นก็กดเข้าไปใหม่อีกครั้ง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่านายมาใช้นี่นะ ชุยหังทอดถอนใจ หลูจื้อว่า นี่เป็นภาษีเก็บเกี่ยวไม่ใช่เหรอ อะไรกันนายไม่เก็บเหรอ ไม่เก็บได้ไหม ชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยต่อ ไม่ได้แน่นอนเก็บสะสมมาหลายปีขนาดนี้ไม่ให้นายจะให้ใคร ชุยหังไม่ได้พูดอะไรต่อถึงยังไงหลูจื้อจะดีใจยังไงก็มาอย่างนั้นเลยแล้วกัน ทำกันแล้วทำกันเล่าอยู่ตั้งนานในที่สุดหลูจื้อก็หยุดลงได้สักที หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งตัวลงนอนอยู่ข้างกายชุยหัง พลางเอ่ยถาม เป็นยังไงบ้างอยากไปอาบน้ำไหม ไม่ไปแล้วไม่มีแรงแล้วจริงๆวันนี้ไม่อยากทำอะไรเลยแม้แต่อาบน้ำ ไม่อยากทำอะไรเลย นายแน่ใจ หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยถามทันควัน ฉันไม่แน่ใจ ดูท่าว่าจะรู้จักฉลาดบ้างแล้วรู้ว่าอะไรควรพูดเมื่อไหร่แล้ว หลูจื้อเอ่ยขึ้น ชุยหังมองเขาก่อนจะเอ่ย ใช่ไงไม่กล้าไม่ฉลาดหรอกไม่งั้นไม่รู้ว่าจะถูกจับพลิกไปมาจนกลายเป็นแบบนี้ ตอนฝึกทหารไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้ นายจะชินได้ หลูจื้อพูดไป ชุยหังพูดขึ้น นายเองตอนนี้ก็ยังหนุ่มยังแน่น รอจนอายุมากแล้วยังจะคลุ้มคลั่งได้ขนาดนี้ไหม แต่หลูจื้อกลับพูดว่า นั่นก็ไม่แน่หรอก นายต้องเตรียมตัวสู้ศึกระยะยาวด้วย จู่ๆท้องชุยหังก็ร้องจอกจอกขึ้นมาในทันใดเขาหิวแล้ว วันนี้ป้อนนายไปสามครั้งแล้วทำไมยังจะหิวได้อีก หลูจื้อพูดขึ้น ชุยหังหมดคำจะพูดจริงๆคนที่เอาจริงเอาจังอยู่ดีๆทำไมหลังจากปลดปล่อยตัวเองแล้วถึงกลายเป็นอย่างนี้ได้ อยากกินอะไรล่ะ หลูจื้อเอ่ยถามอีกประโยค ชุยหังเอ่ย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บะหมี่ร้อนแห้ง ฉันไปซื้อคอเป็ดให้นายเอาไหม หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังรีบเอ่ยทันที ไม่ต้องหรอกนั่นมันเป็นของเผ็ดตอนนี้ฉันไม่สะดวกกินของเผ็ด หลูจื้อยื่นมือออกไปลูบช่วงล่าง ชุยหังรีบเก็บขาเข้ามาอย่างตื่นตระหนก นายจะทำอะไร หลูจื้อยิ้ม ต้องให้นายพูดอีกเหรอต้องบวมอยู่แล้วไม่รู้จักจบจากสิ้นเลยสักนิด เอาเถอะต่อไปฉันจะพยายามเต็มที่ หลูจื้อบอกไป แค่พยายามเต็มที่เหรอถ้าหากว่าควบคุมไม่อยู่ล่ะ ชุยหังเอ่ยถาม หลูจื้อเอ่ยตอบ มันยังไม่ง่ายหรอกนายก็กัดฟันสู้เอาแล้วกัน ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากินอะไร ชุยหังไม่กล้าพูดอะไรไปชั่วขณะหลูจื้อในตอนนี้เหมือนอาดัมกับเอวาที่ได้ลิ้มลองผลไม้ต้องห้ามไปแล้ว เหมือนจะเสพติดไปแล้วจริงๆ เปลี่ยนหัวข้อเถอะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ชุยหังเอ่ยขึ้น หลูจื้อพูดว่า เปลี่ยนหัวข้อแบบไหน แนวแนวสีเขียวคลีนคลีนหน่อยดีต่อสุขภาพหน่อย ชุยหังเอ่ยต่อ สีเขียว นายนี่เถื่อนไม่เบาอยากจะสวมหมวกสีเขียวหนึ่งให้ฉันเหรอ ชุยหังจนใจพลางเอ่ย ฉันไม่มีความสามารถนั้นหรอก นายมีความสามารถนั้นก็ต้องคิดพิจารณาว่าตัวเองมีกล้านั้นด้วยหรือเปล่า หลูจื้อกล่าว ชุยหังเอ่ยตอบ ไม่มีจะต้องไม่มี นี่ก็ได้เวลาพอประมาณแล้วโอเครีบลุกขึ้นมาเถอะฉันจะพานายไปกินอะไรสักหน่อย ชุยหังลุกขึ้นไม่ไหวแล้วจริงๆเขาเอ่ยขึ้นว่าเอวฉันเคล็ดขนาดนี้แล้วนายจะเดินก็เดินไปดีๆอย่ามาให้ฉันขยับตัวเลย ก็ได้งั้นนายอยากกินอะไรฉันจะซื้อกลับมาให้นาย ชุยหังคิดคิดดูก่อนจะเอ่ยอยากกินเกี๊ยวแต่ว่าของพวกนายที่นี่ต้องไม่ใช่แบบดั้งเดิมแน่เผ็ดก็กินไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วว่ากินอะไรได้บ้างหลูจื้อครุ่นคิดพลางเอ่ยได้เดี๋ยวฉันดูให้แล้วจะซื้อมาแล้วกัน พูดจบเขาก็ลุกขึ้นใส่เสื้อผ้า ชุดนี้ของนายนี่วันนี้ถอดไปกี่ครั้งแล้วชุยหังเอ่ยถามหลูจื้อว่าต่อนั่นก็ช่วยไม่ได้ถึงยังไงนายก็นอนอยู่ตรงนั้นนายนอนอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าฉันไม่แสดงออกอะไรเลยงั้นก็ไม่น่าตื่นเต้นพอเท่าไหร่แล้ว ชุยหังหมดคำจะพูดนี่มันเกี่ยวกับน่าตื่นเต้นพอไม่พอตรงไหนกันเหรอ นายเตรียมแผนล่วงหน้ามาพร้อมตั้งแต่แรกใช่ไหมชุยหังเอ่ยถามหลูจื้อเอ่ยขึ้นแน่นอนอยู่แล้วตอนที่ฉันถามนายวันนั้นนายควรจะเตรียมตัวพร้อมแล้วไม่ใช่เหรอ ชุยหังว่าต่อเตรียมอะไรฉันไม่ได้คิดถึงเลยด้วยซ้ำว่านายจะบ้าคลั่งขนาดนี้ บ้าคลั่งถ้านายพูดอีกนายเชื่อไหมเดี๋ยวตอนที่ฉันส่งนายกลับไปฉันจะทำนายบนรถอีกรอบหลูจื้อเอ่ยข่มขู่ ชุยหังรีบปิดปากสนิททันทีคำพูดแบบนั้นให้ตัวเองคลานกลับไปง่ายจริงๆหลูจื้อสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเขาก็ออกไปเลย หลังจากหลูจื้อออกไปชุยหังก็เปิดมือถือดูว่าตัวเองมีข้อความอะไรในวีแชทที่ยังไม่ได้อ่านหรือเปล่า ผลปรากฏว่ากลุ่ม วีแชท ห้อง สี่ร้อยยี่สิบหก ของพวกเขาพูดคุยกันดูเดือดมากทุกคนกำลังถกกันเรื่องที่ทำไมวันนี้ชุยหังไม่ปรากฏตัวเป็นเพราะเรื่องเต้นรำหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีเลยออกไปเดินเล่นแล้ว ชุยหังครุ่นคิดก่อนจะตอบกลับไปฉันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวจะกลับไปแล้ว เขาเพิ่งจะโผล่หัวออกมาคนในห้องพักก็ออกตัวในทันใด เหลาอู่นายไปไหนมา นายคงจะไม่แบบคิดไม่ตกแล้วจะไปกระโดดแม่น้ำฉางเจียงหรอกใช่ไหม เหลาอู่ถ้านายยังไม่กลับมาอีกพวกวางแผนจะไปแจ้งความแล้ว นายออกไปตั้งแต่เช้านี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้ว กินข้าวหรือยัง ห้าคนนายเอ่ยฉันคุยกันอยู่ในนั้นชุยหังรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นได้มากทีเดียว ไม่มีอะไรสักพักจะออกไปกินข้าวแล้วก็จะกลับไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงแล้วชุยหังตอบกลับไป โอเคนายกลับมาก็ระวังตัวด้วยสุดท้ายเหล่าต้าสรุปปิดท้าย รับทราบพวกนายอยากกินอะไรไหมตอนกลับไปฉันจะเอาไปให้ชุยหังเอ่ยถาม ในกลุ่มไม่มีความเคลื่อนไหวอยู่พักใหญ่ๆสุดท้ายถังเฉิงต่ออีกประโยคไม่ต้องหรอกนายรีบกลับมาก็โอเคแล้วออกไปชานเมืองมาทั้งวันแล้ว ชุยหังจ้องมองหน้าจอมือถือพลางยิ้มหัวเราะไม่ได้พูดอะไรสักอย่าง มีเพื่อนร่วมห้องแบบนี้ช่างโชคดีเสียจริง ขณะที่เขากำลังอมยิ้มอยู่นั้นจู่ๆหลูจื้อก็โทรมาหาเขา ชุยหังรับสายยังไม่ทันได้รอเขาพูดหลูจื้อก็เอ่ขึ้นทันทีใส่เสื้อผ้ามีคนมาหานายแล้ว หนึ่ง สวมหมวกเขียวเปรียบเปรยการถูกคนรักสวมเขา